สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
ดินดี รากกระจาย ขยายลำต้น ด้วยปุ๋ยอินทรีย์เม็ดถ้ำค้างคาวตา TPI อุดมไปด้วยจุลินทรีย์และธาตุอาหาร ที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชทุกชนิด ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับพืช และปริมาณไส้เดือนในดิน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวเช้านี้ท่านอาจารย์ดร.ภิญโญ พงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติท่านมีภารกิจสำคัญท่านให้เกียรติมอบหมายให้ดิฉันดร.วรรธิดา สงขาวทำหน้าที่เป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการแทนท่านค่ะ รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวเป็นรายการที่จะนำเนื้อหาสาระ ความรู้ความเป็นไปของดวงดาวอันเป็นเรื่องของวิชาโหราศาสตร์ดาราศาสตร์และศาสตร์อื่นๆที่เกี่ยวเนื่องหรือละไม้คล้ายกันมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังเป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เวลา 6:30 น.ถึงเวลา 7:30 น.ทาง สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสนภูมิ วันนี้สุริยคติการวันที่ 27 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 จันทรคติการตรงกับวันเสาร์แรม1ค่ำเดือน 4 ปีชวด โทศกจุลศักราช 1382 ท่านอาจารย์ที่จะร่วมสนทนาด้วยในวันนี้ก็มีด้วยกันหนึ่งท่านนะคะเป็นสุภาพสตรีสาวสวยมากด้วยความสามารถนะคะ อาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูท่านเป็นอาจารย์สอนวิชาโหราศาสตร์ไทยในสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก็พบกัน
ค่ะ เป็นประจำ
เป็นประจำ
นะคะ
ทุกวัน
ทุกวันเสาร์นะคะ
เสาร์ นะคะวันเวลาดีๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ
หลังจากที่เราห่างหายกันไปประมาณเดือนกว่า
ใช่ค่ะ
นะคะเนื่องจาก เรียกว่า ช่วง โควิด
โควิดระบาด ใช่ค่ะรอบสอง
-19 นะคะ รอบสองนะคะช่วงนี้ก็
ค่ะ
โรคภัยไข้เจ็บก็ น่ากลัวอันตรายมากนะคะก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราทั้งสองก็ถือโอกาสได้พักผ่อนไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ แฟนๆท่านผู้ฟังท่านผู้ชม หลายท่านเรียกหานะคะถามหานะคะ
ถาม ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็มาพบกันเป็นประจำนะคะเวลาดีๆ วันเสาร์วันดีๆวันสิริมงคลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดาราวันและก็วันธิดา 2วันเลยนะคะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะก่อนที่ จะ ไปคุยกันเรื่องของชาวราศีต่างๆนั้นนะคะอาจารย์
ค่ะ
ตอนนี้เรามาทราบตำแหน่งของดวงดาวบนท้องฟ้าณวันนี้ก่อนนะคะ
ดวงดาว เชิญค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะดวงดาวบนท้องฟ้าณวันนี้ก็มาเริ่มจากดาวพระอาทิตย์นะคะดาวพระอาทิตย์สถิตที่ราศีกุมร่วมและกุมกัน2องค์นะคะกับดาวพระศุกร์ดาวพระอาทิตย์นั้นสถิตที่ระยะ15องศา5ลิบดา มาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้ตำแหน่งปรเกษตรดาวพระศุกร์สถิตที่ระยะ5องศา42ลิบดามาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้ตำแหน่งอุจจาวิราช ถัดมาในราศีเมษ ซึ่งเป็น สัญลักษณ์แพะแกะนะคะก็ยังคงมีดาวพระมฤตยูสถิตที่ระยะ21องศา12ลิบดา ในราศีพฤษภซึ่งเป็นสัญลักษณ์โคตัวผู้นะคะก็มีดาวร่วมและกุมกัน2องค์นะคะคือดาวพระราหูและดาวพระอังคารดาวพระอังคารนั้นสถิตที่ระยะ2องศา15ลิบดามาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้ตำแหน่งประเกษตร ดาวพระราหูสถิตที่ระยะ20องศา56ลิบดามาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้ตำแหน่งนิดนะคะ ในราศีสิงห์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สิงโตหรือราชสีห์นะคะก็มีพระดาวพระจันทร์สถิตที่ระยะ21องศา7ลิบดา ในราศีพิจิกซึ่งเป็นสัญลักษณ์แมงป่องก็มีดาวพระเกศสถิตที่ระยะ9องศา30ลิบดา ราศีสุดท้ายราศีที่มีดาวนะคะ ก็คือราศีมังกรหรือมกรนะคะก็มีดาวร่วมและกุมกัน3องค์นะคะก็คือดาวพระพุธดาวพระฤหัสบดีดาวพระเสาร์ดาวพระพุธนั้นสถิตที่ระยะ17องศา8ลิบดา ดาวพระฤหัสบดีสถิตที่ระยะ23องศา25ลิบดา มาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้ตำแหน่งนิด ดาวพระเสาร์สถิตที่ระยะ9องศา45ลิบดามาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้ตำแหน่งเข้มแข็งนะคะเป็นเกษตรและนี่คือดวงดาวบนท้องฟ้าณวันนี้ที่สมผุดดาวณเวลา 24.00 น.ตามคัมภีร์สุริยญาตค่ะท่านผู้ชมคะ ค่ะนี่คือดวงดาวที่ร้อยเรียงบนท้องฟ้าณวันนี้นะคะ ดวงดาวร้อยเรียงได้ก็อย่างลงตัวอาจารย์วันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ในราศีกุม
ค่ะ
มีดาวคู่นี้ก็เรียก
ราศีกุมมีดาวค่ะ
มีดาวพระอาทิตย์กับดาวพระศุกร์คู่นี้เขาเรียกว่าดาวอะไรคะอาจารย์
คู่สมพลค่ะ
คู่สมพลเนี่ยยังไงบ้างคะคู่สมพล
ค่ะคู่สมพลเนี่ยให้คุณนะคะในเรื่องความเพิ่มพละกำลังนะคะให้กับดาวคู่นี้นะคะก็คือสมพลก็คือพระอาทิตย์และพระศุกร์เนี่ยในเรื่องเกียรติยศชื่อเสียงนะคะพระศุกร์เนี่ยเป็น
ค่ะ ค่ะ
เรื่องเงินทองนะคะเรื่องความรักนะคะก็ดีเด่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ดาวพระอาทิตย์ก็เกี่ยว เกี่ยวกับชื่อเสียง
ชื่อพระอาทิตย์ชื่อเสียงเงินทอง
ดาวพระศุกร์ก็เกี่ยวกับความรักการเงินเพราะฉะนั้นลงตัวดาวพระอาทิตย์มีกำลัง
ความรักการเงิน ใช่ค่ะ พระอาทิตย์เนี่ยมีกำลัง6
พระศุกร์มีกำลัง
นะคะ 21ค่ะ
รวมกันแล้วก็ได้
27
ก็เรียกว่าคู่สมพลฤกษ์นะคะ
ค่ะ
ระวิสุขเทพเจ้าทวยแถลงจันราหูสู่สำแดงเด่นชี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเขาเรียกคู่สมพลรวมกำลังนี้ได้27 ก็ดีเสริมส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกัน
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ทั้งมีเงินมีเกียรติยศ
ค่ะ
มีชื่อเสียง
ใช่ค่ะ
พร้อม
พร้อม
ครบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่ราศีมังกรหรือมกรก็มีดาวพระพุธดาวพฤหัสดาวพระเสาร์
ค่ะ
มีทั้งคู่อะไรคะอาจารย์
มีทั้งคู่สมพล
ค่ะ
และคู่วิชาการแล้วก็ยังมีคู่พัฒนาเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ
นะคะก็ ดวงชะตานะ บุคคลใดก็ตามที่เกิดณเวลานี้
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยดวงดาวที่ร้อยเรียงอาจารย์ก็ส่งผล
ค่ะ
เนื่องจากดาวพระเสาร์ก็มีกำลัง
มีกำลัง10มีกำลัง10 ค่ะ
10 ดาวพระพุธมีกำลัง
17ค่ะ
รวมกันแล้วก็ได้
27
27แล้วก็ดาวพระฤหัสบดีกับดาวพระพุธคู่นี้ก็เรียกว่าคู่
เป็นคู่วิชาการนะคะ
วิชาการก็จะเก่งในด้าน
ในด้านการศึกษาการเรียนการสื่อสารการพูดแบบมีหลัก
ค่ะ
วิชาการแล้วก็มีความน่าเชื่อถือ
นะคะเนื่องจากดาวพระพุธเกี่ยวกับคำพูดสมองดาวพฤหัสก็เกี่ยวกับสติปัญญาความรู้เพราะฉะนั้นสองอย่างนี้ก็
นะคะ
เสริมส่งเสริมซึ่งกันและกันเรียกว่าคู่วิชาการคือจะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงและก็ดาวพระเสาร์กับดาวพระฤหัสบดีคู่นี้ก็เรียกว่าคู่เปลี่ยนแปลงแห่งยุคสมัยเพราะฉะนั้นวันนี้ดวงดาวก็ร้อยเรียง อีกคู่ค่ะอาจารย์
ค่ะ
ดาวพระอังคารกับดาวพระราหูคู่นี้แหละก็เรียกว่าคู่
เป็นคู่ธาตุนะคะคู่ธาตุลม
ธาตุเนื่องจากเป็นธาตุอะไรคะ
ค่ะเป็นธาตุลมนะคะค่ะ
ธาตุลมนะธาตุลมก็มีการ
ส่งเสริมสนับสนุนผลักดันในเรื่องพัฒนาในเรื่องการติดต่อสื่อสารการเดินทางการต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ
พัฒนา ทัศนคติ
กว้างไกลใช่ค่ะ
กว้างไกล นะคะก็บอกว่ามีมุมมองที่ดีเนื่องจากธาตุลมนะคะแล้วก็ดาวพระจันทร์วันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พระจันทร์ก็สถิตอยู่ที่ราศีกรกฎซึ่งเป็น
กรกฎก็เป็นเกษตรนะคะ
เกษตรก็คือ
เกษตรความเข้มแข็งความมั่นคงนะคะ
หมายถึงอาณาเขตอาณาจักรนั่นคือความหนักแน่นตอนนี้นะคะสรุปว่าวันนี้ดวงดาวก็ร้อยเรียงได้สวยงามแต่วันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศี
ค่ะ ชาวราศีธนูค่ะ
ชาวราศีธนูเราจะทราบได้ไงคะอาจารย์ว่าเป็นชาวราศีธนู
ค่ะชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมของทุกปีนะคะก็คือผู้ที่มีพระอาทิตย์เนี่ยสถิตอยู่ภายใต้พื้นที่ของกลุ่มดาวคนยิงธนู
ค่ะ ค่ะ
นะคะช่วงวันดังกล่าวพระอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้าไปในพื้นที่ของราศีธนูนะคะก็คือพระอาทิตย์เนี่ยก็คือเลขหนึ่งไทยนะคะค่ะตรงนี้เนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าชาวราศีค่ะ
ค่ะค่ะชาวราศีอาจารย์ดาวันก็ได้บอกไปแล้วนะคะคือผู้ที่มี เลขหนึ่ง สถิตอยู่ที่ตรงนั้นนะคะพื้นที่ตรงราศี ราศี
ราศีธนูกลุ่มดาวคนยิงธนูค่ะ
ธนูนะคะกลุ่มคนยิงธนูนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมีท่อนบนเป็น
เป็น คนยิงธนูท่อนล่าง
คนท่อนล่างเป็นม้า
เป็นม้านะคะ
นะคะ นี่คือชาวราศีธนูนะคะคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16
ธันวาคมถึง14 มกราคม
ธันวา มกราของทุกปี
นะคะของทุกปี
นะคะ
นะคะ
แล้วก็ลัคนานี่จะต่างกันยังไงคะอาจารย์
ค่ะลัคนาก็คือการนำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดหรือเวลาตกฟากและสถานที่เกิดนำมาผูกดวงชะตานะคะแล้วดวงชะตาลัคนาของท่านเนี่ยสถิตที่ราศีธนูนะคะตรงนี้เนี่ยให้ความชัดเจนแม่นยำมากกว่าชาวราศีแน่นอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ลัคนาก็คือเวลาเกิดเวลาตกฟาก
ฟากค่ะ
ไม่ใช่ชะตาแวะมีสภาพขึ้นมาเป็นบุคคลนะคะลัคนาก็คือจุดบุรพาหรือจุดก่อฟ้าทางทิศตะวันออกขณะที่ชะตาเกิดหรือเวลาเกิดเวลาตกฟากมีสภาพขึ้นมาบุคคลแล้วก็สามารถมาแบ่งภพแบ่งเรือน
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้ตั้งแต่
ค่ะตนุกดุมภาสหชาพันธุปุตตะอริปัตตนิมรณะสุภะกัมมะลาภะและวินาศค่ะ
ค่ะอาจารย์ครับชาวราศีธนูหรือลัคนาราศีธนูรูปร่างจะเป็นยังไงครับ
ค่ะรูปร่างก็ค่อนข้างที่จะเราก็สังเกตคนยิงธนูเนี่ยนะคะอาจจะมีช่วงหลังเนี่ยอาจจะโค้งๆนิดนึงนะคะแล้วก็ไหล่อาจจะผายหน่อยนะคะรูปร่างก็ค่อนข้างที่จะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจจะสมส่วนหน่อยนะคะค่ะแต่สังเกตง่ายๆก็คือช่วงหลังเนี่ยอาจจะโค้งนิดนึงนะคะ
ค่ะ งอ
งอนิดนึงใช่ค่ะ
เนื่องจากท่อนบนนี่เป็นมนุษย์ท่อนล่างนี่เป็นม้า
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะมีรูปร่างยาวสมส่วนแล้วก็ตัวกลมงอที่อาจารย์บอกผิวสองสี
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็ ตรงนี้เป็นราศีธาตุอะไรคะอาจารย์
ตรงนี้เป็นราศีธาตุไฟนะคะประเภทนะคะทวิภวะราศีเรียกว่าราศีธาตุไฟชั้น3 ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ ชาวราศีธนูก็เป็น ราศีธาตุไฟเรียกว่าทวิภาวราศีซึ่งมีความเป็นสอง
ใช่ค่ะ
ช้าก็ได้
เร็วก็ได้
เร็วก็ได้นะคะเป็นได้สองอย่างในเวลาเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูหรือลัคนาราศีธนูนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำเรือนดาวประจำตัวดาวประจำราศีนะคะคุณสมบัติของดาวพฤหัสที่เป็นเจ้าเรือนตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ความหมายของดาวพฤหัสคุณสมบัตินะคะทายปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายพระพฤหัสบดีเพราะฉะนั้นเนี่ยพระพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึงสติปัญญานะคะหมายถึงคุณธรรมศีลธรรมครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหมายถึง
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าการเรียนการศึกษานะคะเพราะฉะนั้นบุคคลที่เป็นดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยนะคะก็จะมีลักษณะนิสัยไปในทิศทางที่ชอบเรียนรู้ศึกษาใฝ่รู้ใฝ่เรียนใฝ่คุณธรรมนะคะชอบสอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีหลักการนะคะมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะตรงนี้ก็เป็นคุณสมบัติที่ดีนะคะก็คือเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้มีโชคลาภด้วยนะคะดาวพระพฤหัสเนี่ยให้คุณให้โชคลาภใหญ่ด้วยค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ ค่ะก็ ชาวราศีธนูหรือลัคนาราศีธนูนะคะก็จะมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัว เรียกว่าเป็นดาวพฤหัสที่เป็นดาวดีเป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัยนะคะเป็นดาวในหมู่ดาวทั้งหลายเนี่ยดาวพฤหัสบดีก็จะเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์เป็นดาวครูดาวนักบวชดาวนักกฎหมายดาวนักวิชาการดาวนักปราชญ์ราชบัณฑิตนะคะเป็นเทพแห่งเทวดาทั้งหลายเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสบดีนะคะ เป็นดาวในด้านดีก็เรียกว่าดาวด้านบุญญฤทธิ์เป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นดาวที่ให้คุณเป็นดาวที่ส่งเสริมเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดี
อืม ใช่ ใช่ค่ะค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัว ของชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูตอนนี้ท่านโคจรไปสถิตที่ราศีมังกรหรือมกรนะคะอยู่ในภพที่สองเรียกว่า
ค่ะ สุญญพาหะนะคะ
สุญญพาหะนะคะเป็นเรียกว่าอยู่ในภพที่สองเรียกว่าภพกระดุมพระนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ ตั้งแต่ปีปลายปีที่ผ่านมานะคะพระพฤหัสบดีเนี่ยโคจรยกเข้าราศีมังกรต้องบอกว่ามาตรฐานตรงนี้เป็นนิจ
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นแต่อยู่ในภพกระดุมพระหมายถึงว่าตนเองนะคะในตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมุ่งมั่นไปในเรื่องการทำมาหากินหาเงินหาทองนะคะ
ค่ะ
อาจจะค่อนข้างที่ต้องต่อสู้เหน็ดเหนื่อยหน่อยเนื่องจากมาตรฐานเนี่ยค่อนข้างจะอ่อนนะคะตัวเองเนี่ยอาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยอาจจะมีความเบื่อหน่ายอาจจะมีความท้อแท้นะคะหรืออาจจะมีความเจ็บป่วยไม่สบายนะคะเกี่ยวกับในเรื่องการทำมาหากินเกี่ยวเนื่องกันอาจจะทำงานมากอาจจะทำงานเยอะนะคะตรงนี้เนี่ยมีจุดดีค่ะอาจารย์ถึงแม้ว่ามาตรฐานอาจจะอ่อนหน่อยนะคะแต่ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวธาตุดินในโลกธาตุนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโคจรเข้าราศีธาตุดินนะคะจระราศีเพราะฉะนั้นเนี่ยดินกับดินเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ให้คุณในเรื่องความมั่นคงให้คุณในเรื่องความเข้มแข็งนะคะให้คุณในเรื่อง
ค่ะ
การที่จะสร้างรากสร้างฐานต่อไปในอนาคตซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแต่ว่าตัวเองต้องดูแลในเรื่องสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และยังมาอีกหนึ่งเจ้าเรือนด้วยค่ะอาจารย์เป็นเจ้าเรือนพันธุด้วยนะคะพันธุมากระดุมพระเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้อาจจะมีการ
ค่ะ ค่ะ
ปรับปรุงเรโนเวทนะคะหรือร่วมงานทำมาหากินกับ
ค่ะ
คนในครอบครัวหรือปรับปรุงรีโนเวทร้านค้าบริษัทกับคนภายในบ้านกับคนภายในครอบครัวหรือร่วมกันทำมาหากินแล้วได้เงินได้ทองแต่เป็นไปในรูปแบบค่อยเป็นค่อยไป
ค่ะ
ริเริ่ม
ค่ะ
นะคะเรียนรู้อะไรใหม่ๆในช่วงนี้ก็ดีค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ดาวพฤหัสบดีนะคะท่านมีบ้านอยู่ที่ราศีธนูและก็ราศีมีนนะคะซึ่งเป็นภพ เรียกว่าตนุและก็พันธุภพที่4ตอนนี้โคจรสถิตที่ภพที่3ไอ้ภพที่2นะคะภพที่ 2เป็นสุญญพหะเนี่ยให้คุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดาวพฤหัสบดีเนี่ยคุ้มโทษคุ้มภัย ก็ทำให้ชาวราศี ธนูหรือลัคนาราศีธนูช่วงนี้ก็ได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
ใช่ค่ะ
สร้างหลักปักฐานได้
ใช่ค่ะมีคนในครอบครัวช่วยเหลือ
อย่าง มีบุคคลในครอบครัววงศาคณาญาติให้การช่วยเหลือสนับสนุนดีไหมคะอาจารย์
ค่ะ ดีค่ะแต่ว่าต้องค่อยเป็นค่อยไปเนื่องจากมาตรฐานเป็นนิจ
ค่ะ อย่ารีบ
นะคะ อย่ารีบค่อยๆทำค่อยๆสร้างแล้วจะมั่นคงนะคะ
ค่ะ นะ
ซึ่งดาวพระพฤหัสเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะไปจนถึงวันที่
ค่ะ
29 มีนาคม 2564 ก็ไม่นานแล้วค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ ก็ยังให้คุณอยู่
ยังให้คุณนะคะ
ยังให้คุณอยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์ตอนนี้ก่อนที่จะไปต่อดาวองค์อื่นนั้นตอนนี้เรามา
พักกันสักครู่
ค่ะ